โอ้ย โอ้ยละน้องเอ้ยเอ้ย ละฟ้าเอ้ยพนละฟ้าห้องขวมอย่าลืมความอีน้องสั่ง ละแม่นว่าเป็นยังยัง อายเคยเว้าต่อน้องน้องเคยเว้าต่ออายอย่าไม่มังเอ้ยแม่นหางสองใส่ห้องห้องเอ้ย โอ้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 ย ละนะ บัดนี้พ่อเมื่อบ่ละบนลำกันลำสิได้ตาว ลำทั้งยาวแล้วสิเตยจวนแจ้งสว่างมา เลี้ยวขึ้นไปบนฟ้าเวหาก็แจ้งสองแสงแดดต้องป่าไม้สิไก่เจ้าดอกตาวนี้เห็นแต่นกกังกี กี่กลางส้มแสวงอาทิตย์แสงเฮืองใส สิตาวไหลขึ้นห้องเด็กเข้ามากองตึงเจ้าหัวตีบ้านอื่นตื่นขึ้นมามือเศร้าใส่อายให้คอยฟัง ตกกระเทินมาได้ฟังกกเน่นเสลม สิมา เป่า โอ้ยได้นอบ่มีถอนดอกเงาไปนั่นสิคอยติงคำใดๆเฮาได้จากกันแล้วมันแก้วศิลาติงเจ้าผู้ติติงลิงให้ลิงน้องผู้อยู่ไกล ใส่เอ้ยใส่คำให้เฮาได้เว้าใส่ลำให้คิดทำเขากำลาทงกวงขวงเจ้าหมู่ภาษา ฝูงหมูป่าศิลาน้ำสองเฮาเว้ากันนำเดโน คำใดพี่ได้เว้าจาแล้วอย่าลายพัง พี่เอ๋ยขอให้คิดเบื้องบางเข้าจะตั้งแต่ก่อน พี่หวังว่าอยากสอนทางน้องก็รับคำ เด็กมาพอดีลำนกเขาสม กี่กลางบางก็สมตื่นเต่าแสวงเขาดอกสู่โกน สองคนเฮาจะเว้าประสงค์เอา อย่าลวงลาย นกเขาโนมันหักบินหลายลายประสงค์เขาดอกสู่คน พี่อย่าลืมบังซ่อนเมื่อลมวอนพัดไปลมพัดไปดูเดเดอายว่าจังใด ลมพัดไปต้องสั่นสิง้อยซานเบ้าต่อไปเดโนสิมาหัวยุ่มยุ่มจ้าตานต่อยนาง ละลมพัดไปต้องต่างตามทางบัดน้องยาง โอ้ยเดโน บางและนกกระโดกห้องใจน้องหลุดห่วงน้ำใจนางลำละทมยุงขนิ่งถึงสู้กิน ละพุ่มมาลิ้นยอดสู้ขั้นไก่แล้วเอ้ย พี่อย่าลืมขั้นไกลแล้ว พี่อย่าลืมโอ้ยแน่นอน โอ้ย ละนะ